สมัครนี่
ช่างภาพเพื่ออาชีพ
ครับผมผมผมยังว่าจักนิด
มามาหาบอกของเนี่ย
นั่งเนาะนั่งเนาะมันจะคือเนาะนั่งมันจะคือเนาะ
โอ้ฉันนั่งก็ได้
ไกลปานนั้นบ่ได้
หาตั้งไม่นั่งเลยสัตว์
ไกลปานนั้นบ่
ได้ได้ครบแล้วนี่เอาคนนั่งไหมนั่งกันนั่ง
เอา
นี่นั่งบ่ได้
อ่าไอ้นี่นั่งบ่ได้บ่เป็นหยัง
เออไม่เป็นไร
เอาเลยครับพี่
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามมันคือ
กดเลยพี่กด
กดแล้วกดแล้วสิบหนึ่งแล้วแล้ววะ
กดได้หลายแล้วครับ
รัวๆเลยกดรัวๆเลย
เย้
เอ้
เออเออรั่วรั่วขนาดนี้
ยาวว่ายาวสินะ
อันนี้เจ้าทายวิดีโอลืมลืม
เขาเลขสี่นะเขาเลขห้านะ
ไม่เขาว่าพี่พูดเผาเนี่ย
จะไปไหนครับจะไปไหนต่อ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหอนาฬิกาก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเมียหลวง